ไม่ต้องเสียบหรอกเปิดให้พี่เขาก็ได้นะ
แสดงว่าเจ็บแฮง
หลังโค้งนะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับผม คืนนี้นะครับผมเมื่อคืนนี้นะครับผม ลงไลฟ์นะครับ แม่คอนลงไลฟ์กี่ทุ่ม4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
4 ทุ่มนะครับผมลูกสาวมีอาการ เจ็บท้องนะครับผม นี่นะครับอาการ ก่อนที่จะมาถ่ายก็เจ็บนานนะครับตั้งแต่4 ทุ่มนะครับผม
ตอนนี้5 ทุ่ม 5 ทุ่มเกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะคะ
5 ทุ่มครึ่งแล้วครับตอนนี้
แสดงว่าเจ็บมาก
เจ็บมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับผม
วันนี้เจ็บนานนะคะแม่ๆเจ็บนาน
สองชั่วโมงแล้วนะ
นี่ดูค่ะแม่ๆ
อันนี้เจ็บจริงนะครับผม
โอ้
เมื่อตอนกลางวันก็ ยืนอยู่ดีๆก็ร้องก็มีนะครับผมแม่ๆครับผมสังเกตวันนี้ครับ
โอ้
ดูครับ อาการมาเต็มเลยครับผม แต่ว่าน้ำยังไม่เดินนะครับผม แต่ลูกสาวหางตี ยิ้มอยู่นะครับผม ผมไปดูก็ยังไม่น้ำยังไม่มีนะครับผม น้ำเมือกยังไม่ออกนะครับผมถ้าน้ำเมือกออกก็จะ โทรเรียกเพื่อนๆนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเจ็บแบบไหนนะครับผมคืนนี้เจ็บจริงนะครับผม เจ็บเหมือน2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ
ใช่
3 อาทิตย์
3 อาทิตย์
เกือบเดือนหนึ่งนะครับผมนี่แหละครับ วันนั้นก็เจ็บ ไม่ถึง ไม่เท่าวันนี้นะครับวันนี้คืนนี้นะครับ คืนนี้รู้สึกว่าจะปวดมากครับผม
เนี่ยยกขา
นี่นะครับผมขาหลังด้านข้างขวานะครับจะยกแล้วก็
ยก
เอ็นหลังนะครับผม
ยังไง
เจ็บนานจริงๆครับวันนี้ครับ4 ทุ่มจนถึงตอนนี้เลยนะครับผม
จะอือก็ไม่อือเนาะเดี๋ยวดูหางละ ปกติเรามานั่งอย่างนี้จะเข้ามาหาเราเนาะ
จะถอยมาครับผมจะถอยหลังมานะครับ
อันนี้คือ ไม่ได้สนใจนะคะแม่
บอกท่านสุดความ เจ็บจริงครับ
จะอึ หรือเปล่า
สงสัยจะอึครับผม
เดี๋ยวดูอึก่อนว่า
วันนี้ก็ อึทีด้วยนะครับผมวันนี้น้อง ลูกสาวอึทีด้วยครับแป๊บเดียวอึแป๊บเดียวอึนะครับผมตอนกลางวันนะครับผม
นี่กัดแล้วอึแล้วกัดงวงด้วย จะอึแบบไหนดูก่อน
อึจริงๆนั่นแหละ อึเป็นก้อนเนี่ย ถ้าถ่ายเร็วนี่แสดงว่าพร้อมเลยนะครับผม เจ็บจริงครับมาอัปเดตอาการให้แม่ๆพ่อๆดูนะครับผม เจ็บจริงนะครับดูกัดงวงนะครับผมกัดมือนะครับผม
อึแค่3ก้อน
อึขน้อยแหละครับผม
อึ3ก้อนนะคะแม่ๆเดี๋ยวให้พ่อเตือเจ็บออกก่อนนะคะ
หญ้าก็ไม่กินนะครับผม
หญ้าก็ไม่กินแล้ว
กินหญ้าไหม
ยังแบบอันนี้อยู่ เดินไปตรงที่หญ้าแต่ว่าไม่กินนะคะแม่ๆแต่ว่าไม่กินหญ้า เดี๋ยวมาลุ้นกัน นะคะแม่ๆยืนแบบเมินหญ้าแล้วนะคะเมินหญ้าแล้ว ไม่กินหญ้าเลยพ่อไม่กินหญ้า
ตอนปวดทีแรกว่าจะมาลงมาถ่ายให้แม่ๆดูก็ กลัวลูกสาวจะ ไม่ร่วมมือนะครับผม แต่อันนี้เจ็บจริงครับผม
ไม่กินหญ้าแล้ว
ไม่กินหญ้าตั้งแต่ลงไหลแล้วนะครับผมคือลงไหลปุ๊บ ลูกสาวหันหน้ามาด้านนี้เลยครับผม แล้วก็มายืน นิ่งสักพักก็ ยกขายกแข้งแล้วก็บิดตัวนะครับผม จะบิดตัวเป็นช่วงๆนะครับแม่ๆครับผม
นี่นะคะแม่ๆยืนนิ่งแล้ว
อันนี้ ไม่อยากตามเป็นจริงก็ไม่อยากจะถ่ายให้ดูนะครับแม่ๆครับผม คืออยากให้น้องแบบ อยู่เงียบๆนะครับผม เจ็บจริงไม่แสดงนะครับคืนนี้เจ็บจริงๆครับเจ็บหนักด้วยครับ ไม่อยากถ่ายให้มึงหรอกครับแม่ๆครับเดี๋ยว แม่ๆจะแตกตื่นกันเนาะ
แล้วเราทำเป็นคลิปสัก10 นาทีนะคะแม่ๆ ก็คือ
มันคือก่อน
อยากให้
มันอยากจะมาอัปเดตอาการในเมืองใหม่ครับผม
นี่หญ้าไม่กินนะคะแม่ๆ เราเดินมาฝั่งที่หญ้าที่เรากองหญ้าไว้ให้แต่ไม่กินนะคะแม่ๆนี่
ดูสังเกตมือครับเจ็บมากเลยครับผม
ดูทำนี่แหละค่ะแม่ๆเวลาเจ็บ เยอะๆเจ็บแบบนานๆนะคะ
ไม่วันคืนนี้เจ็บจริง ยาวให้ตั้งแต่ลงไหลนะครับไม่กินเลย
ไม่กินนะนี่ ไม่ควรไลฟ์ทางโตโต้นะคะแม่ๆ
เริ่มกินแล้ว
หรือว่าเห็นเรานะ ไม่เอา นี่ดู ไม่กิน
โอเคไหมรบกวนน้องลูกสาว
โอเคนะคะแม่ๆเดี๋ยวแม่ควรจะขออนุญาต
ขอให้ลูกสาวอยู่เงียบๆดีกว่าครับผม
จบคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะแอบดูอัปเดตกัน ให้แม่ๆได้ชมกันเรื่อยๆเนาะแม่ๆค่ะตอนนี้ก็ให้น้องแบบอันนี้ก่อนนะคะ แม่ๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ